แต่จริงๆนั่นคือการแค่การเริ่มต้นของการเรียนรู้ตัวเองนั่นเอง ครับดนตรีมันไม่ใช่กีฬา ที่เราจะเห็นว่าเราแข่งกันเสร็จแล้วก็ใครคนหนึ่งจะชนะ เพราะว่าคนนั้นทำได้ดีกว่าคนนี้นะหรือว่า เห็นจะชัดว่ายิงลูกบอลเข้าประตูไปได้มากกว่าก็ชนะแบบนั้นแต่ดนตรีไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น การประกวดดนตรีที่มีอยู่ในโลกนี้นะฮะเขาทำไว้เพื่อให้เราเรียนรู้ตัวเราเองให้เรารู้ว่าเราจะก้าวหน้าขึ้นระดับไหน และคนที่ได้รางวัลชนะเลิศก็ไม่ได้แปลว่าคนนั้นเก่งที่สุดในโลก มันเป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่โตมโหฬารในในวงการดนตรีนะ ซึ่งผมคิดว่าการประกวดหรือการแข่งขันทางดนตรีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่ทำให้เด็กนะพัฒนาแต่ว่าครูหรือใครก็แล้วแต่ที่สอนเด็กต้องพยายามให้ความเข้าใจในจุดนี้นะครับว่า เขาแข่งเนี่ยเพื่อทำให้เราเรียนรู้ตัวเราเองเรารู้ว่าเราพลาดตรงจุดไหนเราจะได้พัฒนาต่อไปถึงถึงจุดไหนนะครับ และการที่เรา ทำพลาดซ้ำๆหลายๆครั้งหรือเราล้มเหลวหลายๆครั้งมันกลับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเรามากกว่าที่เราจะชนะแค่ครั้งเดียวเพราะคนที่ชนะครั้งเดียวบางทีก็จบแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาต่อแต่คนที่พลาดหลายๆครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้เขารู้ว่าอ๋อเขาต้องทำตรงนี้เขาต้องเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขต้องศึกษาตรงนี้มากมากขึ้นนะครับ ในในช่วงที่ <coughs> ผมทำงานกับอาจารย์ในในช่วงแรกๆผมต้องยอมรับผมพลาดเยอะมากนะครับจากความที่โง่เง่าของตัวเองเนี่ยแล้วก็ทำทำผิดทำพลาดหลายๆจนทั้งอาจารย์ด่าผมว่าเมื่อไหร่ผมจะแต่งเป็นเพลงสักที <laughs> ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็แต่งเพลงเยอะมากนะฮะแต่มันมันยังไม่เป็นเพลงในความรู้สึกของเราคือมันยังไอ้พีที่ทำมามันยังไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นนะครับ จนกระทั่งหลาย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 ปีทำงานหลายชิ้นไม่ใช่ไม่ใช่ทำงานนะคือทำงานมืออาชีพอย่างที่อาจารย์อนันต์ว่านะคือทำอาชีพลูกค้าจ้างมาก็ทำดนตรีจนกระทั่ง มันค่อยๆขัดเกลาจนตัวเราสามารถแสดงออก สิ่งที่เป็นความรู้ที่เราได้ซึมซับมาแต่ตรงจุดนั้นที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว มันจะคือคือศิลปะมันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วคุณคุณจะคุณจะเก็ตว่าอ๋อเออเออจริงตัวนี้มันใช่แล้ว นะครับโดยที่ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น ไม่สามารถผ่านกระบวนการคิด คือมันจะเป็นไปเองอ่ะ เป็นไปจากเมื่อเมื่อเอ่อคือคำพูดโบราณก็จะมีคำคำว่า มุตโตแตกก็คือเมื่อความรู้นะครับคือคำว่ามุตโตมาจากคำว่าหม้อหม้อโตคือสิ่งที่สะสมความรู้ อย่างการเรียนแบบที่อาจารย์อนันต์ว่าคือเรียนแบบแล้วก็เรียนแบบนะครับ จนกระทั่ง มุตโตแตกในวินาทีนั้นคุณจะไม่รู้เราว่าคุณได้หรือคุณไม่ได้แต่คุณรู้ว่าไอ้นี่ใช่ แล้วแล้วก็มันคือมันจบแล้วมันมีความพึงพอใจในสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับไม่ว่าคนจะด่าเราหรือวิจารณ์เราไงก็ได้แหละเรารู้ว่าเราตรงนั้นโอ้โหโอเคมันจบมันสามารถเป็นเพลงที่สำเร็จขึ้นมาได้นะฮะ ในในช่วงที่ผมทำผมก็ ทำงานกับอาจารย์ผมทำหลายๆอย่างนะครับทำดนตรีประกอบหนังทำดนตรีโฆษณานะครับทำ โชว์ต่างๆนะครับทำอัลบั้มฟองน้ำนะครับ เป็นกระทั่ง sound engineer ให้ฟองน้ำนะครับอัดตั้งแต่ พลาดคือ <laughs> ไอ้ที่อาจารย์ skip เมื่อกี้ <laughs> skip เรื่อง record เรื่องการบันทึกเสียงนะทำอัลบั้มอะไรแล้วเราพลาดเยอะมากนะแต่เราได้รู้ว่าอ๋อไอ้อย่างเงี้ยไม่ควรทำในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็ผมได้ประสบการณ์จากการ ตัวเองกลายเป็น sound engineer โดยไม่รู้ตัวนะฮะ กลายเป็น composer
ผมจะขอแทรกตรงนี้ เป็นเรื่องที่เราเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวของฟองน้ำแต่วันนี้เราก็จะแก้ผ้าให้ท่าน ตอนที่
เอาเสียงไหมเอาไหม
เรา
ขอเสียงครับขอเสียงครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบไมค์ให้อาจารย์ครับ
ไม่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 เป็นไรผม ไอศูนย์วิจัยใช่ไหม เรา กายกับแกเป็น engineer หลักของฟองน้ำแล้วก็เราอยู่ในใน ทาวน์เฮาส์ ที่ใหญ่ๆหลายปีที่อยู่ในนั้นแล้วก็ห้องอัดของเรา เป็นห้องน้ำเล็กๆไม่ใช่ฟองน้ำห้องน้ำ อัด ศิลปินที่โด่งดังทั้งหลายแม้แต่เบิร์ด
พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอ่านห้องนั้นมีเบิร์ดพี่เบิร์ดมีมอสฮะ
เบิร์ด
เออใช่พวกแกมี่ทั้งหลายแต่ต้องโดนห้องน้ำของฟองน้ำโดย engineer คุณไก
เอ่อคิดว่า นั่นแหละสิอาจารย์ เอ่อที่ว่าท่านคงจะจำ title เพลงข่าวช่องเก้าได้ตัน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  ได้ยินทุกวันนะเราอัดในห้องน้ำนั่นแหละ ที่ซอยศูนย์วิจัยนะโอ้เราทำเราทำกันทุกอย่างจริงๆเราทำทุกอย่างที่ขวางหน้าที่เป็นเรื่องดนตรีเราไม่เคยเกี่ยงว่ามันเป็นงาน เอ่อ commercial หรือว่าเป็นงานศิลปะ นะครับไม่ไม่มีการประนีประนอมในในฟองน้ำคือทำทุกอย่างนะครับทำอัลบั้มแล้วก็เจ๊งขายไม่ออกอย่างรีเจ็คหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เรา ที่ที่ที่ทำไปทั้งหมดนะครับทำให้ผมได้เรียนรู้ อย่างหนึ่งก็คือว่าการเสนอศิลปะต้องมีความกล้าหาญ ต้องไม่มีความลังเลนะฮะต้องต้องมีความมั่นใจในตนเองมากเลยนั่นคือสิ่งที่ผมได้จากอาจารย์เต็มๆตรงตรงตรงจุดนี้คือว่า ไม่ไม่ว่าอะไรก็ได้แต่ถึงจุดหนึ่งมันไม่มีถูกไม่มีผิดอ่ะมันมีแต่ว่า มันใช่หรือมันไม่ใช่ในความรู้สึกเรานะครับ <coughs> ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองที่ผมอยากจะกล่าวอาจจะเป็นเดี๋ยวผมจะเพื่อจะให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับ คือ โดยพื้นฐานจริงผมเรียนด้านการขับร้องเพลงมา การขับร้องเพลงสากลนะฮะแต่แต่ว่าผมจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ซึ่งเต็มอุดมไปด้วยดนตรีไทยแล้วก็ ญาติญาติผมทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นน้าเป็นลุงอะไรก็เป็นนักดนตรีไทยทั้งนั้นนะครับ ไม่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าดนตรีไทย มันอยู่ข้างในโดยที่ผม ไม่ ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะฮะพอเข้าไปอยู่ฟองน้ำปุ๊บมันเหมือนกับมันคลิกอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ผมมีความสนใจในด้านของการขับร้อง ในสายของการขับร้องเพลงไทยกับเพลงสากลมากที่จะหาวิธีผสมผสานเทคนิคเข้าเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งก็กลายมาเป็นสิ่งที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับผมผมผมมีความเชื่อว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์หลายๆคนเนี่ยได้ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เรียนค้นคว้าด้านดนตรีศึกษาหรือเป็นนักเป็นอาจารย์สอนดนตรีต่อไปนะครับผมก็เลยคิดว่า ไหนๆก็เรียนมาด้านนี้นะครับแล้วก็โชคชะตามันพามาถึงจุดเนี้ย ก็เลยคิดว่า จะลองดูสักตั้งกับการขับเทคนิคของการขับร้องเพลงดูนะครับโดยการนำการขับร้องเพลงไทยกับเพลงสากลมาหาจุดที่มันพอดีซึ่งกันและกันนะครับ อ่าก็
กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
หวัง กำลังทำอยู่ฮะกำลังอยู่ก็ถ้าท่านเห็นอะไรแปลกๆหรือพลาดพลาดบ้างก็ขอให้อภัยด้วย <laughs> เพราะเราก็ทดลองทำทุกอย่างเป็นการทดลองชีวิตคือการทดลองนะครับแล้วก็ผลของมันก็คือสิ่งที่ออกมาเป็นงานศิลปะเพราะมันทำด้วยหัวใจทำทำด้วย ทำด้วยสิ่งที่เป็นประสบการณ์และความรู้ออกมานะครับ <coughs> ท้ายที่สุดนี้ผมไม่มีอะไรพูดจริงนอกจากต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ ที่ทำให้ ชีวิตมันผมมาถึงจุดตรงนี้ฮะจุดที่ อาจจะพูดได้ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นศิลปินหรืออะไรหรือเปล่าแต่ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความพึงพอใจ นะครับ ผมรู้ว่าการแสวงหาด้านดนตรีคืออะไรผมรู้ว่าการแสวงหาทางศิลปะคืออะไรและรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งการที่จะ ชีวิตคนคนหนึ่งจะมีความเข้าใจตรงจุดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับและผมต้องขอขอบคุณทั้งครูบาอาจารย์ทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตผมเลยที่ว่าที่ท่านได้สั่งสอนความรู้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับ แล้วก็ ทำให้ศิลปะไทยก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้และผมผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นผู้ที่สนใจ ศิลปะนะครับ <coughs> แล้ว ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ จะได้รับประโยชน์ จากประสบการณ์ที่พวกเรานำมานำมาให้ต่อไปและหวังว่าทุกท่านจะนำสิ่งที่ท่านได้ประสบการณ์นี้ถ่ายทอดต่อไปด้วย นะครับเพราะพวกเราทุกคนก็เป็น ลูกจ้างเรือจ้างมาอย่างที่อาจารย์อนันต์พูดนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อาจารย์จารุณีเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะได้จุดเปลี่ยนของชีวิตจากการได้พบปะและก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บรูซครับขอเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นลูกศิษย์ที่ไม่ได้อยู่ติดอาจารย์ตลอดนะคะแต่ว่านานที่สุดในนี้ค่ะแต่ไม่ได้แก่ที่สุดในนี้นะคะก็คือว่า <laughs> จริงๆตั้งแต่มัธยมอะค่ะก็ไปเรียนโรงไปเรียนดนตรีที่โรงเรียนดนตรีศศิริยะก็ได้เรียนกับลูกศิษย์ของอาจารย์อาจารย์นุวัฒน์สืบสุวรรณแล้วก็ได้ยินชื่ออาจารย์บรูซได้ยินมานานมากแล้วก็ แหมอยากจะเจอจังวันหนึ่งก็ได้เจอนะคะเห็นอาจารย์นั่งอยู่ตรง โรงเรียนดนตรีศศิริยะนะคะจะมีทางเดินขึ้นแล้วอาจารย์ก็อยู่ตรงชั้นลอยอาจารย์ก็อยู่กับอาจารย์บุญยงมั้งคะกำลังต่อเพลงกันอยู่ก็ผ่านทีไรก็จะชื่นชมว่าโอ้โหอาจารย์บรูซเก่งมากเลยเพราะว่าเป็นฝรั่งนะคะแต่ว่าศึกษาดนตรีไทยแล้วก็ตั้งอกตั้งใจมาทีไรก็เห็นนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ต่อน้อยๆนึงในกันตรงนั้นนะคะก็ ก็คิดว่าแหมสักวันนึงอยากจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ก็ก็ยังไม่ได้เป็นนะคะก็ ก็เข้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้คณะศิลปกรรมก็ คิดว่าก็ไม่คิดว่าจะได้เรียนกับอาจารย์บรูซแต่ก็รู้สึกว่า จะต้อง จะต้องเจอครูดีแน่นอนนะคะก็ช่วงนั้นก็มีโอกาสได้ไปคัด ตัวนักแสดงโอเปร่าเรื่องคาเมน ก็ไปไปไปถึงก็จะเป็นเวทีแบบนี้อาจารย์ก็นั่งอยู่ที่แกรนด์เปียโนก็เข้ามาถึงเปิดประตูอาจารย์บรูซนะฮะก็ออดิชั่นนะคะขาเขอสั่นหมดเลยฮะแล้วก็จำได้ว่าก็เข้าไปทีละคนอาจารย์ก็บอกว่าอ่ะเขย่งรู้สึกว่าให้พื้นเป็นแก้วกระจกนี่ก็งงมากนะคะก็ทำตามทำตามก็นี่ไม่รู้ว่านั่นคือ การทดสอบทางด้านละครนะคะอาจารย์เป็น จำได้จนถึงทุกวันนี้นะคะว่าอาจารย์ทดสอบอะไรบ้างในนั้นแล้วในสุดนี้ก็ผ่านเข้าไปร้องคอรัสในโอเปร่าเรื่องคาเมนแล้วก็รู้สึก ประทับใจมากไม่ใช่แค่ออดิชั่นเรียนจำทุกครั้งที่อาจารย์สอน ซ้อมคณะนักร้อง ในโอเปร่าไม่ได้ร้องภาษาอังกฤษนะคะร้องภาษาฝรั่งเศสนะคะโอ้โหแบบ ก็ ก็ฝึกกันไปนะคะเป็นเดือนในที่สุดอีกไม่นานดิฉันก็ได้เรียนกับอาจารย์บรูซสมปรารถนานะคะ วิชา counterpoint ตื่นเต้นมากนะคะนั่งอยู่หน้าสุดเลยค่ะทุกครั้งที่เรียนเนี่ยนั่งแบบแล้วก็ทำการบ้านอาจารย์ให้การบ้านมาแปดห้องเท่านั้นนะคะดิฉันทำถึงตีสองทุกวัน หลับเป็นวิชาเดียวที่ที่ว่าทำถึงตีสองแล้วก็ตื่นมาทำต่อ <laughs> นะภายแปดห้องนะแปดห้องนั้นนะคะทุกอาทิตย์ก็รู้สึกว่าทำไมมันยากเย็นอะไรอย่างนี้แต่ได้เรียนรู้จากวิชานั้นนะคะว่า อาจารย์ อาจารย์ให้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะอาจารย์ให้ให้วิชาตำราที่ โมซาร์ทเรียน แล้วก็สอนว่านี่คือโมซาร์ททำแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่แค่ความถูกต้องกฎเกณฑ์ที่เยอะแยะไปหมดเนี่ยแต่ว่ามันต้องมีความสวยงามความไพเราะตรงไหน โอ้โหไม่ใช่ง่ายค่ะยากนะคะแต่ว่า
ฟุกส์หรือเปล่าครับพี่
อะไรนะฟุกค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวจะต่อใช่ไหมตรงนี้
ฟุกส์ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะก็ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะในวิชานั้นหลังจากนั้นก็ยังมีขอพูดต่ออีกนิดนึงนะคะไปเรื่อยๆนะคะ
ยินดีครับ
ก็คือพอพอได้เรียนกับอาจารย์นะคะก็ติดใจค่ะงั้นก็เลยตามไปเรียนที่คณะอักษรศาสตร์ ไปเรียน voice training ก็ไปเรียน voice training ก็ได้เยอะเลยค่ะนอกจากได้ voice อ่านโน้ตอะไรแล้วนะคะอาจารย์ให้สอน exercise ทางด้านละครเยอะมากแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ดิฉันจำจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง center ของตัวเรา มันเป็นศาสตร์อะไรบางอย่างที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก็ ก็เรียนจบมา ก็ได้จริงๆก็ได้ทำงานที่เป็นเกี่ยวกับ เพราะตอนก่อนจะจบเนี่ยอาจารย์ก็เรียกไปจำได้ว่าตอนนั้นก็มีวงฟองน้ำแล้วมาฮะแล้วก็ให้ไปอัดเทปแต่ตรงนั้นยังไม่เป็นห้องน้ำนะคะตอนนั้นยัง <laughs> เป็นอะไรสักอย่างนะในห้องแล้วก็ มีการเล่น call off กันสนุกสนานนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่ ตื่นเต้นนะคะแล้วมีอีกอันนึงก็คือเมื่อหลังจากที่ จบกลับมาจากต่างประเทศงานแรกของดิฉันนะคะ ก็คืองานที่อาจารย์บรูซให้มา คือละครเรื่องขอรับฉันนะคะที่ที่ภาควิชาศิลปะการละครยังกลับมางงๆอยู่เลยอาจารย์โทรมาหานะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งดิฉันน่ะ ถ้าเป็นอาจารย์บรูซโทรมาเรียกนะไม่เคยปฏิเสธเลยค่ะยุ่งแค่ไหนก็ต้องไปก็ โอเคอ้าวอาจารย์ก็ไปแล้วก็คิดก็ไปแล้วก็ได้ได้ conduct อะค่ะ conduct งานก็มี ไม่ไม่เคยคิดว่าโอ้โหทำไมงานละคร ยากงี้กลับบ้านตีสองทุกคืนเลยก็ยังบอกคุณแม่ว่าโอ้โหเป็นงานที่น่ากลัวมากคงไม่อยากจะทำในชีวิตนี้นะคะในสุดก็ต้องมาทำค่ะก็ แล้วก็เข้าใจเลยค่ะว่างานมันไม่ใช่งานงานง่ายค่ะเป็นงานที่ยากต้องทำงานกับคนอื่นเยอะ นะคะแล้วยิ่งได้ทำงานอยู่ที่ภาควิชาศิลปะการละครก็ยิ่งเข้าใจอาจารย์มากเลยว่าอาจารย์ทำได้ยังไงนะคะว่าเออเรากว่าจะพัฒนาตัวเองมาถึงจุดที่เรียกว่าโอเคแล้วเนี่ยโอ้โหแบบว่า รู้ว่าอาจารย์เนี่ย เป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากนะคะสิ่งที่เรียนรู้จากอาจารย์เนี่ยไม่ใช่แค่ คือทุกครั้งมามีสิ่งใหม่ๆมามามากมายอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยค่ะ Boy and Tiger ก็อาจารย์โทรมาดิฉันก็รับทันทีทั้งทั้งที่ก็ก็ยุ่งมากเพราะว่ามีละครเพลงที่คณะแต่ว่าก็รับเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ทำไปเมื่อเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะก็มหัศจรรย์มากก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์มากขึ้นมากขึ้นสิ่งหนึ่งนะคะก็คือว่า ถ้าเมื่อกี้เราสังเกตที่อาจารย์ conduct เพลงนะคะ เพลงของอาจารย์เนี่ย อาจารย์สามารถจะดึงศักยภาพของนักดนตรีของบทเพลงของนักดนตรีในในสมมติอาจารย์เขียนให้ brass นะฮะอาจารย์จะดึงศักยภาพของคนเล่น brass ออกมาได้นะไม่ว่าจะเป็นเป็นในฐานะ conductor ก็จะสามารถดึงความสามารถของนักดนตรีออกมาได้ แล้วก็ไม่แปลกเลยค่ะเวลาที่เราเป็นลูกศิษย์นะคะอาจารย์ก็จะดึงศักยภาพของเรามามากที่สุดนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าเอ๊ะจริงเหรอเราทำได้เหรอเออ แล้วแล้วนี่พอมาดูอาจารย์ อยู่กับเด็กๆนะคะยิ่งเห็นเลยนะคะว่าอาจารย์ สามารถจะดึง คือเราอยู่ในฐานะว่าเออก็ก็ดูดูอาจารย์ด้วยนะคะก็เห็นว่าอาจารย์ สามารถจะดึงศักยภาพของเด็กๆเหล่านั้นออกมาได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ได้ตลอดเวลานะคะในในสิ่งที่อาจารย์ทำทุกอิริยาบถแม้ว่าดิฉันจะจะไม่ได้เป็นลูกศิษย์ที่ติดตัวอาจารย์ตลอดแต่ก็ ห่างๆแต่มั่นคงค่ะ
ขอบคุณครับ อาจารย์บุญรัตน์ล่ะครับ ครับครับกับการ ถูกดึงศักยภาพจากอาจารย์เป็นไงครับ ประสบการณ์
มันมีประโยคหนึ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ครับที่เป็นจริงๆแล้วเป็นประโยคประทับใจของผมมาตั้งแต่ เริ่มเจออาจารย์ อาจารย์อาจารย์พูดว่า อาจารย์ไม่ได้พูดถึงผมหรือว่าอาจารย์พูดถึงผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ผมคิดว่านั้นอาจจะเป็นวิธีการดึงศักยภาพของผมจากอาจารย์ก็ได้อาจารย์พูดบอกเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เพิ่งจะพูดเองบอกว่า เวลาเราจะเป็นคนสร้างสรรค์เนี่ยเราเราเราต้องมองอาจารย์ใช้คำกับผมนะฮะอาจารย์ให้มองว่ามองเข้าไปในถ้ำ ก็จงกล้าล้วงเข้าไป ในถ้ำนั้นจงกล้าที่จะไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไร แล้วไอ้ความไม่รู้นั้นเราดึงบางอย่างออกมาเมื่อเมื่อสักครู่อาจารย์ก็เพิ่งพูดไปนะฮะแล้วอันนั้นเป็นประโยคที่จริงๆแล้วเป็นประโยคที่ประทับใจผมที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่เจออาจารย์มาแล้วก็ผมเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ถ้าในถ้านับบนเวทีนี้นะฮะผมเป็นประเภทคนนอกที่สุดเนื่องจากบ้านผมไม่ได้เป็นนักดนตรีเลยบ้านผมเป็นพ่อค้าแล้วก็ที่บ้านไม่ยอมให้เรียนดนตรี ที่บ้านไม่ยอมให้เรียนดนตรีฮะแล้วผมก็ต้องใช้วิธีการล่อหลอกสารพัดสารเพเพื่อจะให้ได้เล่นดนตรีกับที่บ้านนะฮะ แล้วก็กระทั่งที่ว่าเเก็บเงินซื้อของเองก็ยังโดนพ่อเอาเงินหรือว่าแม่แม่เอาเงินไปนะครับบอกว่าไม่ให้ซื้อนะฮะแล้วเขาไปทำอย่างอื่นนะฮะซึ่งไม่ให้เล่นดนตรีจนได้แล้วผมก็หาทางเล่นจนได้นะฮะซึ่งมันทำให้ผมมีลูกล่อลูกชนกับผู้ใหญ่พอสมควรนะฮะคราวนี้ผมก็จะหาวิธีการต่างๆคราวนี้พอ ตอนที่มาเจออาจารย์เนี่ยผมก็ไม่ได้เรียนที่คณะศิลปกรรมที่จุฬาลงกรณ์ผมกลับดัน จริงๆแล้วเป็นความ มักง่ายส่วนตัวนะฮะเพราะว่าผมดันสอบติดนิเทศศาสตร์จุฬานะครับแล้วก็เลยขี้เกียจที่จะสอบเข้าศิลปกรรมอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลยจับพลัดจับผลูไปจบภาพยนตร์ครับ
ครับ
ก็เลยเรียกว่าเป็นคนนอก แล้วผมก็ มีอาจารย์บรูซเป็นไอดอลมาตั้งแต่ประมาณม ห้า ผมก็ฟัง อะไรนะฮะสุดถนนคอนกรีต จุดนั้นแล้วผมก็เจออยู่อย่างหนึ่งที่มันตรงกับประโยคที่อาจารย์บรูซพูดแล้วเป็นประโยคประโยคประทับใจของผมผมเจอความลึกลับ แล้วผมเจอว่าไอ้ความลึกลับนี้ มันมีเสน่ห์ฮะมันมีความน่าสนใจมันมีความเอ่ออยากจะค้นนะฮะไอ้ความลึกลับอันนั้นมันรวมไปถึงผมอยากจะให้เรามองเห็นแกนหลายๆอย่างนะฮะเรามองเห็นคำที่มันมาจากคำว่าลึกลับนะฮะมันกลายเป็นคำว่าสร้างสรรค์ก็ได้ มันกลายเป็นคำว่า ทดลองก็ได้ มันกลายเป็น มั่วก็ได้ แต่ทุกอย่างหลายๆอย่างนี้มันหรือมันกลายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้มันเรื่องน่ากลัวก็ยังได้ แต่ทั้งหมดไอ้ไอ้ที่มันอยู่ในความลึกลับเนี่ยฮะ มันเป็นอย่างหนึ่งที่ผมพบเลยก็คือจากจากอาจารย์นะฮะก็คือ อันนั้นคือศิลปะครับ ถ้าศิลปะมันขาดความลึกลับ มันก็แค่เป็นอะไรที่อยู่ในตำราก็ได้ครับมันเป็นแฟกต์ธรรมดาก็ได้มันไม่ใช่ศิลปะศิลปะมันต้องลึกลับใน จุดหนึ่ง กระทั่งจนทุกวันนี้นั่งถามผมว่าผมเจอหรือยังคำถามคำตอบก็คือผมเจอเป็นงานงานบางงานผมก็ไม่เจอ บางงานก็ไม่คลิกแบบที่อาจารย์ไกรวันพูดเมื่อสักครู่นะครับบางทีเราจะเจอเองแต่บางทีเราไม่เจอครับ แล้วพอเราไม่เจอ ผมจะนึกถึงประโยคเมื่อสักครู่นี้ของอาจารย์อีกทีหนึ่งว่าแสดงว่าเรากำลังเจออยู่ในความมืดเราต้องจ้องไอ้ปีศาจตรงนั้นต่อแล้วดูซิว่ามีอะไรที่เราจะทำได้อีก แล้วนั้นเป็นปรากฏว่าตรงนั้นบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหนี่มันท้อ แต่สำหรับผมพอมันมีประโยคนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายมันเป็นสิ่งที่ เอ่อมันเป็นจิตวิญญาณของศิลปินอย่างหนึ่งฮะที่จะต้องสู้ต่อค้นหาต่อ แล้วมันกลายเป็นรูทีนฮะสุดท้ายมันกลายเป็นความเคยชินในชีวิตว่าพอจะทำงานใหม่ขึ้นมางานหนึ่งผมจะจ้องไปในความมืด แล้วหาอะไรที่ยังไม่เจอ เมื่อสักครู่จากงานเพลงมหาชัยของอาจารย์เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ตอนครั้งแรกที่เล่นที่เชียงใหม่นะครับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ส่งโน้ตมาให้ผมผมเป็นคนนั่งทำโน้ตให้กับเด็กๆพวกนี้นะฮะนั่งทำโน้ตนั่ง transcribe โน้ตแล้วก็เขียนไปแล้วก็สุดท้ายก็คืออาจารย์ต้องมาซ้อมผมก็กลัวว่าอาจารย์มาซ้อมแล้วเด็กจะไม่พร้อม ผมก็เลยซ้อมให้เด็กเอง นะครับก็เลย conduct ให้เด็กซะก่อนนะครับแล้วเนื่องจาก conduct ให้ให้ให้เพลงนี้ให้อาจารย์ซะก่อนสักสองสามรอบเนี่ยมันก็เลยเจออะไรบางอย่างผมก็กลับไปเจอความลึกลับแล้วไอ้ความลึกลับที่อาจารย์เมื่อสักเมื่อสักครู่อาจารย์พูดนะฮะว่าอาจารย์แต่งเพลงไทยแล้วอาจารย์เอาฝรั่งมาใส่เป็นผักชีโรยหน้า ในเพลงมหาชัยเนี่ยผมดูอีกทีนะฮะเท่าที่ความรู้ผมจะมีนะครับอาจารย์นะครับ ผมกลับเจอว่าอาจารย์ผสม ดนตรีไทยกับดนตรีตะวันตกอย่างเอ่อมันเรียกว่าเป็นเพลงที่มี background เยอะ มี background ข้อมูลทางด้าน background ในเพลงเนี่ยเยอะมากจนกระทั่งถ้าจะใช้เวลาในวันนี้คงไม่หมดแน่ๆนะครับไม่มีทางหมดแน่ๆแต่ว่าอาจจะใช้คร่าวๆว่าผมมองเห็นว่าเพลงมหาชัยที่เมื่อสักครู่เราเพิ่งจะฟังนะฮะ อืมเป็นเพลงที่ เอ่อ ไม่อยากจะพูดคำว่ากลมกลืนนะฮะ มันบางทีมันก็ไม่กลมกลืน แต่มันมีความเป็นไทยและความเป็นตะวันตกรากของตะวันตกและรากของไทยอย่างลึกซึ้ง deep เหลือเกินครับ profound ลึกเหลือเกินลึกเหลือเกินเมื่อสักครู่ที่ผมฟังแล้วก็ยิ่งเจอแต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดมันมีมันมีจุดของวิชาการที่ที่เป็นทั้งของไทยทั้งของตะวันตกเนี่ยผสมกันอย่าง ลึกลับครับ และน่ากลัวครับ แต่กี้ผมผมฟังเพลงนี้ทีไรผมรู้สึกกลัวอาจารย์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเพราะว่านั่นนะฮะแต่ผมเหมือนกับที่พี่ลุกอาจารย์จารุณีพูดเมื่อสักครู่นี้ครับมีอะไรให้เรียนจากอาจารย์เยอะเหลือเกิน ในกรณีนี้ผมมองอาจารย์เหมือนเป็น ทะเลฮะ ทะเลฮะยังไปได้อีกครับ
เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งที่เราได้ได้รับบนเวทีนี้นะครับทะเล
ใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วคำว่าทะเลภาษาทิเบตเขาใช้คำว่าทลายฮะแต่ผมไม่กล้าเทียบขนาดนั้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ และนี่คือบรรดาลูกศิษย์ทั้งสี่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนศิษย์จำนวนมากมายของอาจารย์ Bruce Gaston ครับบรรดาลูกศิษย์คงจะอยู่บนเวทีนี้นะครับแต่ขอเรียนเชิญอาจารย์บรูซขึ้นบนเวทีครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้จะเป็นช่วงสบายๆสำหรับพวกเราทุกคนณที่นี้ที่จะยกมือถามได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีไมโครโฟนวิ่งไปถึงท่านนะครับใครที่มีคำถามนะครับเราพอมีเวลาอยู่ประมาณสิบนาทีครับ
นั่ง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 
เชิญอาจารย์ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะเราจะตอบปัญหา อันนี้นาน